วันนี้เวลา 17:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีทรงเปิดงานประชุมวิชาการนานาชาติทางด้านเครื่องเร่งอนุภาคครั้งที่ 13 International Particle Accelerator Conference 2022 หรืองาน IPAC 2022 ซึ่งเป็นการประชุมวิชาการด้านเครื่องเร่งอนุภาคที่มีความสำคัญและใหญ่ที่สุดของโลกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยหมุนเวียนการเป็นเจ้าภาพใน 3 ทวีปคือ ทวีปเอเชียรวมออสเตรเลีย ทวีปยุโรป และทวีปอเมริกา สำหรับปี 2565 เป็นวาระของทวีปเอเชียและประเทศไทย โดยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนได้รับคัดเลือกเป็นเจ้าภาพการจัดงานครั้งที่ 13 นี้ ระหว่างวันที่ 12-17 มิถุนายน 2565 โดยมีนักวิชาการและผู้สนใจจากหลากหลายสาขาอาชีพเช่น นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย วิศวกร และผู้ประกอบการด้านเครื่องเร่งอนุภาค และผู้เข้าร่วมประชุมจากต่างประเทศกว่า 1,000 คนภายในงานนำเสนอข้อมูลปัจจุบันของการวิจัยและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องเร่งอนุภาคทั่วโลก รวมทั้งการนำผลงานวิจัยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมไปประยุกต์ใช้จริงในห้องปฏิบัติการและในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนานักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย เยาวชนรุ่นใหม่ให้ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แสงซินโครตรอน เทคโนโลยีด้านเครื่องเร่งอนุภาค และตระหนักถึงการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ มีผู้ส่งบทคัดย่องานวิจัยมากกว่า 1,900 เรื่อง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อ Growing Expectations for New Physics โดยนายคริส พอลลี่ นักฟิสิกส์จาก Fermi National Accelerator Laboratory สหรัฐอเมริกา และทรงฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อ SPS2 A Fourth Generation Synchrotron Light Source in Southeast Asia โดยนางสาวประไพวรรณ สันวงศ์หัวหน้าส่วนวิจัยและพัฒนาเครื่องเร่งอนุภาคสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ อาทินิทรรศการโครงการในพระราชดำริ ตลอดระยะเวลากว่า 2 ทศวรรษที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนห้องปฏิบัติการฟิสิกส์พลังงานสูงและห้องปฏิบัติการแสงซินโครตรอนในหลายประเทศทั่วโลก และทรงเป็นผู้นำให้เกิดความร่วมมือทางการวิจัยฟิสิกส์พลังงานสูงกับสถาบันต่างประเทศต่างๆ ได้แก่โครงการความร่วมมือไทยเซิร์นและโครงการความร่วมมือกับสถาบันวิจัยไอออนหนักเฮลมโฮส GSI สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และความร่วมมือวิจัยระหว่างสถาบันจากประเทศต่างๆ กับมหาวิทยาลัยในประเทศไทย เช่น ความร่วมมือวิจัยระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเซิร์น ความร่วมมือวิจัยระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับสถาบันเดซี่และสถาบันวิจัยไอออนหนักเฮลมโฮส GSI โครงการนักศึกษาภาคฤดูร้อนเซิร์นโครงการจัดส่งนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายไปศึกษาดูงานที่เซิร์น โครงการครูภาคฤดูร้อนและโครงการนักศึกษาภาคฤดูร้อนเดซี่ จากนั้นทอดพระเนตรการรายงานจากผู้ร่วมกิจกรรมครูนักศึกษาและนักเรียนในโครงการความร่วมมือไทยเซิร์นและนิทรรศการเกมจากเซิร์น บนหน้าจอ 60 นิ้ว ซึ่งเป็นเกมรูปแบบ interactive ที่จำลองการชนของอนุภาคภายในเครื่องเร่งอนุภาคที่เซิร์นนิทรรศการนักวิทยาศาสตร์น้อยท่องแดนซินโครตรอนโดยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนร่วมกับโรงเรียนจิตรลดาเพื่อสร้างความตระหนักรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องให้แก่เด็กอีกทั้งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจการเป็นนักวิทยาศาสตร์ผ่านฐานการทดลองวิทยาศาสตร์เรียนรู้จากประสบการณ์ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงและนิทรรศการความก้าวหน้าทางด้านเครื่องเร่งอนุภาคของประเทศไทยอาทิโครงการสร้างเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนระดับพลังงาน 3,000 ล้านอิเล็กตรอนโวลต์งานต้นแบบชิ้นส่วนเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนเครื่องใหม่ที่จะสร้างขึ้นที่เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกจังหวัดระยองโดยจะมีส่วนในการพัฒนาประเทศทั้งการสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพและเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะเปิดบริการก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของประเทศอีกไม่ต่ำกว่าปีละ 6,000 ล้านบาท